ความรู้สึกหลังดูถังซานภาค2ตอนที่70นะครับ ก็ถังซานภาค2ไม่ได้ดูมานานแล้วครับ พอกลับมาดูใหม่ก็พบว่า เหมือนเดิมเลย คือมันค่อนข้างจะข้ามเนื้อหาไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ บางส่วน มีการดัดแปลงไปเลยครับ ก็ โอเค ได้อยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับ คือในตอนเนี้ยไอ้ที่ไปชอบนะ คือไอ้ตัวที่เป็นนักดาบอะที่มันใช้ไอ้ดาบพิพากษาได้ คือแบบโอ้โห ดาบแม่งยังโหดเลย คือรู้อยู่แล้วว่าดาบมันโหด แต่ไม่นึกว่ามันจะโหดขนาดนี้ครับ ทีนี้เป็นตอนที่อี้ห้าวประลองกับหวังซิวเอ๋อนี่แบบโอ้โห ดูเดือดมาก ความดีงามของภาค2ที่เป็นว่ากินขาดภาคแรก และมันเจ๋งกว่าอนิเมะจีนใน ยุคปัจจุบันหรือยุคเดียวกันนั้นหรือที่ฉายช่วงเดียวกันก็คือ งานภาพเรื่องนี้แม่งเหมือนยายบะในฝั่งญี่ปุ่นอ่ะ คือแม่งทำออกมาดีมาก smooth มาก คือ ฉากสู้กันอ่ะโคตรดุเดือด คือชอบมากๆครับ อีห้ากูก็โคตรโหด คือ ถ้าเอาเป็นความสามารถด้านการต่อสู้ระยะประชิดเพียวๆอ่ะ อีห้าวจะด้อยกว่าหวังซิวเอ๋อ แต่อีห้าวด้วยความที่มัน บัฟไว้ไง มันก็เลยสามารถเอาชนะมาได้ครับ แล้วก็ในตอนจบเนี่ยที่อยู่ๆเนี่ยตัวของ หวังตงเอ๋อ ก็เป็นลมไป จริงๆตรงเนี้ย ถ้าเราอ้างอิงจากฉบับต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน เช่นอนิเมะเนี่ยมันอาจจะตามนิยายก็ได้แต่ไม่ตามมังงะ เพราะฉะนั้นการที่เราอ่านหลายเวอร์ชันเนี่ยมันจะได้อีกอรรถรสหนึ่ง และไม่เห็นว่าในอนิเมะนะ มันเขาเรียกว่าอะไรสลับลำดับครับ โอเคไหมคือ ถ้าเป็นในมังงะ ตัวของหวังตงเอ๋อเนี่ย จะเหมือนไม่ได้สลบไปอย่างนั้น แต่เดี๋ยวจะมีการบอกเล่าอีกแบบแทนแต่ในอนิเมะเขาเลือกให้สลบไปเลย เหมือนกันในอนิเมะเนี่ย จะเรียกว่าอะไร ไม่รู้สึกมัน เริ่มตามรอยโลกอันสมบูรณ์แบบแล้วอะตามรอยคือยังไง มันตัดเนื้อหาไปโคตรเยอะครับ แม่งตามรอยกันเลย มันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันแทบจะมีดีแค่อย่างเดียวก็คือเพลงเพราะกับภาพสวยแล้วอะที่เหลือคือถ้าไม่อ่านนิยายหรืออ่านมังงะมันนี่น่าจะงงอะหรืออรรถรสมันหายไปอะมันไม่เหมือนภาคแรกครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของเมย์นะ ต่อสู้มันภาพสวยแต่ที่เหลือคือตัดซะเฮี้ยนเลยมึง นั่นแหละครับ แล้วเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างมาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบทีนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยครับขอบคุณครับ